ตามนี้ครับ เพราะว่าทำไปหน้ากระดานดีที่สุดไปทางนี้5 ทุ่มเจอ
ใส่เรื่องมาใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
อ๋อนี่ร้านหินเนี่ย
ร้านหินนี่
เนี่ยจุดน้อยอ๋อนี่
น้อย
มันจะขยับ
ก็ตรงกับ ตรงกับที่ถ่ายไว้ ระนาบเดียวกัน
ที่รัฐนาฬิกา ว่านี่ไงต้นหญ้าไงที่แกบอกว่ามีหญ้า
เนี่ยขายลองซองนี่มันเห็นไปว่าทะลุเลยอะ มองอะ
นี่ไงคอกวัวมีหญ้า มีคอกวัว แล้วพอหลุดนี่เข้าไป
เฮ้ยใครขับรถ
เดี๋ยว ให้ชาวบ้านเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหน้ากันเลย ขยายออกอีกกระบุกเลย
ถ้าตรงขึ้นไปจะมีถนนตัด ถนนจะตามไปเนี่ยนะ แต่ว่าถ้าเดินขึ้นไปจะมีถนน
สว่างมาเราอีกแล้วท่าน
ครับผมรออยู่แล้วนะครับท่านเจ อะไรนะ
เขาสว่างมาเราอีกแล้ว ดูมาเลยพี่เจ
อะไรนะครับ
เดินมา
ย้ายหัวหน้าทานนะ มันคืออะไรใช่ไหม
อะไรซ้ายมันก็ไปนู้นไง
แล้วเราอยู่ไหน
เราอยู่นี่ไอ้เหี้ยแต่อย่างนี้เราไม่รู้ทิศอ่ะ
เลยไม่นี่ในป่านี่เลยขนานสารซ้ายมือนี่เลยซ้ายมือนี่เลย
ชาวบ้าน
ที่จอดรถเห็นไหม
ตรงไหนครับพี่
ต้องสงสัยมันอยู่ใต้โขดหินนิดนึง ตอนนี้ขยับ
เห็นกลุ่มรถตรงนู้นไหม
เดี๋ยวเราจะเดินตั้งแต่นี้
เลยที่
คือตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่สัตว์ก็ต้องเป็นคนขยับ
เดี๋ยวบอก
ทีมเก็บก่อน
จุดที่ทีมเดินแล้วรวมอยู่นะครับ จุดที่ทีมมันเดินแล้วรวมอยู่หยุด
เนี่ยหยุด เนี่ย
หยุดนี่
ตอนนี้เราหันหน้าไปทางเหนือ
คู่นะครับศูนย์คู่มันมีรอย
หันหลังให้บ้างหันหน้าไปสายไฟ
ลองสอบ
แจ้งได้ครับแจ้งได้กองอำนวยการเฝ้าฟัง